สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักราศีเมถุนประจำเดือนตุลาคมนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่าเนาะ อย่าลืมนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ได้เนาะ เรื่องลัคนาคนที่ดูเป็นลัคนาสามารถดูได้นะคะ แล้วก็เรื่องวันเกิดแม่หมอแปะในช่อง description แล้วก็ลงไปตรวจสอบกันได้นะจ๊ะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยเนาะ เรื่อง time stamp แม่หมอคงไม่ได้แปะไว้คุณก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะคะสำหรับใครที่ใจดีอยากทำให้ก็อย่าลืมไปขอกดขอบคุณเขาหรือขอบคุณเขาตรงๆเลยก็ได้นะคะเอ่อเรื่องเออแม่หมอดูเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องวันที่มันก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ลงไปตรวจสอบกันก่อนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ในช่อง description box แล้วนะคะ ก็ลงไปดูเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดราศีเมถุนกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าในช่วงที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย โอ้โห reverse มาเลย <laughs> คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีการได้เริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆ คนคนนั้นหนึ่งในนั้นมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คุณอาจจะกระโดดกลับเข้าไปคุยกับเขา หรือเขามีการกระโดดกลับเข้ามาคุยกับคุณ ส่วนถ้าบางคนนะคะ เปิดใจคุยกับคนใหม่ๆ แม่หมอคิดว่ามันก็เป็นการคุยกับคนใหม่ๆ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วก็ยังรู้สึกคิดถึงคนเก่าอยู่เนาะ The Emperor Reverse ดูเหมือนเป็นการคุยที่แบบคุยแค่ให้รู้สึกว่าเออเรามีคนคุยเรามีอะไรทำแค่นั้นอะไม่ได้รู้สึกแบบจำเป็นที่จะต้องรีบลงลึกขนาดนั้นประมาณนั้นนะคะเขาดูหน่อยค่ะว่าในเดือนตุลาคมแนวเอ่อความสัมรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะคนโสด คนโสดคะในเดือนตุลาคมเนาะความรักความสัมพันธ์ของคุณขึ้นเป็น The Hermit ว้าว มี King Cup กับ Queen Cup ขึ้นคู่กัน คุณมีเกณฑ์ได้เจอ Soul Connection นะคะ ก็คือเนื้อคู่ของคุณนั่นเองเนาะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ย เมื่อมีการได้คุยกันแล้ว มันจะรู้สึก spark ในระดับหนึ่ง แต่แต่แต่ spark จริงค่ะ แต่คุณจะรู้สึกงงๆหน่อยว่า เฮ้ย คนคนนี้ทำไมมันไม่ตรงปกตรงสเปคเราเลยว่าแต่ทำไมเราถึงชอบเขาอะมันมีความเป็น The Hierophant กั้นกลางด้วยสำหรับบางคนที่ไปมูขอคนรักมานะคะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้ได้จากการมูของคุณอาจจะเป็นคนเก่าที่ขอให้มีการวนกลับมา หรือบางคนขอให้เจอคนใหม่ก็ได้เจอในเดือน มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอในเดือนนี้เนาะ ทีนี้นะคะหนึ่งเหรียญมันขึ้นแม่หมอคิดว่ามันดูเป็นโอกาสระหว่างคุณและโอกาสสำหรับเขาที่แบบว่าเออเราจะได้เริ่มต้นใหม่ซึ่งกันและกันแต่ The Fool มันยังขึ้นมาอยู่ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์นี้จะได้ไปแบบเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้รีบร้อนเนาะ The Hermit ก็ขึ้นมาเหมือนแบบ ต่างฝ่ายต่างยังต้องการสเปซและยังอยากศึกษากันไปก่อนประมาณนี้มากกว่านะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเออคนคนนี้เขาเป็นใครคะ สี่ดาบ เขาเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนที่แบบดูสุขุมนิ่ง และเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เข้าหาใครก่อน คุณอาจจะเป็นคนที่กระโดดเข้าไปหาเขาก็ได้ แต่ถ้าบางคนเขาเป็นคนเข้าหาก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เขามีความเป็นหกถ้วย อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว รู้จักหน้า รู้จักตา เป็นเพื่อนๆของเพื่อนเรา เป็นพี่ๆน้องๆของเรา เขาแนะนำกันมาอีกทีอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งเมื่อเขาเมื่อคุณกับเขาได้มีการพูดคุยกัน มันจะเป็นอารมณ์แบบเออ มันจะ spark จริงๆนะ แล้วแบบต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้มันแบบอาจจะไปรอดหรือรู้สึกว่ามันเริ่มมีเยื่อใยสไปเดอร์แมนก่อเกิดซึ่งกันและกัน แต่ความแต่เป็น แต่ judgment มันขึ้นเนี่ย มันเลยหมายความว่าเขาอาจจะระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันตั้งแต่วินาทีแรกอะนะคะ มันยังแบบต้องคุยคุยกันไปก่อนประมาณนี้เนาะอ่ะขอดูหน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ยเนาะ <laughs> คุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา ว้าว คุณรู้สึกว่านี่มันเป็น destiny มากเลยนะเนี่ย มันแบบมันเป็นสิ่งที่ฟ้ากำหนดมาแล้ว แล้วแบบ เออ เมื่อ แล้วคุณอะ เอาจริงๆนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้คนเนี้ย คุณแบบตัดสินใจว่าจะเอาคนเนี้ย คุณจะพยายามเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียก่อน และถ้าสมมติข้อดีมันดูเยอะกว่าข้อเสียแม่หมอคิดว่าคุณตัดสินใจที่จะเอาคนนี้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แม่หมอคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกคิดถึงและลุ่มหลงคุณ แต่เขาค่อนข้างที่จะมองทุกอย่างตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าถ้าเทียบกันระหว่างใครรีบกว่าใครเนี่ย แม่หมอคิดว่าคุณรีบกว่าเขาเยอะเลยนะคะ เขายังแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าเออแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไร เออแม่หมอคิดว่าถ้าสมมุติมันคุยกันมันก็จะแบบคุยกันแบบเงียบๆเฉยๆนิ่งๆจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปกันรอดใช่หรือหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะแบบเขานิ่งมากเขาเฉยๆของเขาเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะแบบกระโดดรีบกระโดดเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วเราจะได้คบกันเลยอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เหมือนเขาแบบจะคอยเฉยๆของเขาด้วยความที่เขาอาจจะอายุแก่กว่าหรือโตกว่าคุณหรือเปล่าเลยทำให้แบบว่าเขามีความที่จะแบบ ขอเปรียบเทียบก่อนว่ามันโอเคกว่าตอนอยู่กับคนเดียวไหมคุณจะเป็นไปตามความต้องการของเขาไหมคุณงี่เง่าไหมคุณโตหรือยังอะไรแบบนี้ทำให้เขาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าเพราะเขาไม่ได้อยากจะรีบแบบรีบๆเรียนรู้แล้วแบบพอมันไปกันไม่รอดแล้วก็เลิกอะไรแบบนี้อันไม่ใช่สำหรับเขานะคะทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาในช่วงท้ายจะเป็นอย่างไรนะ ขึ้นเป็น The Temperance Reverse แม่หมอคิดว่ามันอาจจะมีการห่างๆหายๆกันไป หรือเขาอาจจะแบบไม่ใช่คนที่สม่ำเสมอขนาดนั้นนะคะ มีการห่างหายกันไป เพราะว่ามีการแบบโดดไปทำงานหรือหายไปหนู่นไปนี่ไปนั่น ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็น คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะรอเขาอะแบบไม่ว่าเขาจะหายไปสักกี่ครั้งคุณก็อยากจะแบบรอการกลับมา บางคนนี่คือนั่งนั่งรอนอนรอแชทกันเลยทีเดียวเชียวประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าเขาอาจจะแบบโตกว่าจริงๆแหละ เพราะว่าเขาขึ้นเป็นคิงไม้เขาแบบมีงานของเขา มีเงิน มีอะไรที่ต้องดูแลของเขา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณตลอดเวลาขนาดนั้น ก็ให้ระวังเรื่องของความงี่เง่าหรือเรื่องของแบบความเอาแต่ใจกันด้วยแล้วกันนะ ทีนี้ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณคะ ขึ้นเป็น The Lost Coast นะคะ เอ้ย The Crossroad นะคะ ดูเหมือนว่ามันจะแบบเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นทางแยกอะแยกที่แบบว่าเขาจำเป็นที่จะต้องไปทำงานของเขา คุณก็แบบจะเอาแต่ใจของคุณอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นพูดแล้วนะว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เนี่ยอีกใบนึงขึ้นเป็น The Child มันจะเป็นเรื่องของแบบความแตกต่างในเรื่องของอายุระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นให้ระวังเลยนะคะ เรื่องของวุฒิภาวะสำคัญมากในความสัมพันธ์นี้นะอ่ะขอดูหน่อยค่ะว่า Romance Angel อยากบอกว่าอะไรจ๊ะ ขึ้นคู่กันเลยอ่ะชายกับชายอ่ะเพราะฉะนั้นให้ระวังเลยนะเพราะมันจะมีอีกคนนึงที่เด็กกว่าจริงๆในความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ได้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็น Healing Family Issue นะคะเหมือนคุณจำเป็นที่จะต้องแบบอะไรที่มันดูเป็นกฎเกณฑ์เดิมๆคุณต้องปล่อยมันไปนะความสัมพันธ์ที่แบบเนี่ยฉันจะเอาอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยคือพอเลยนะคะอีกใบขึ้นเป็น Finance and Career เนี่ยมันจะมีเรื่องของงานเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวเขาอาจจะหนักหน่วงเรื่องงานมากจนไม่มีเวลาให้คุณเลยก็ได้นะคะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ธนูนะคะ กุมและก็ ราศีตุลนะคะธนูกุมตุลเนาะโอเคเราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ ย้ำแล้วนะว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะไพ่ชายมันขึ้นทั้งคู่เลยอะขึ้นทั้งสองสำรับเลยนะคะเอาจริงๆมันเป็นคนละสำรับกันนะแล้วมันก็ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ อืมเตือนแล้วนะจ๊ะเตือนแล้ว มาค่ะคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอืมเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแม่หมอคิดว่า มันมีการได้ห่างกันแหละ เพราะว่าขึ้นเป็น The Chariot คุณกับเขาอาจจะอยู่คนละที่คนละอำเภอคนละจังหวัด หรือคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเขาเดินทางไปทำงาน เขาเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นเลยทำให้คุณกับเขาไม่ไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้ แต่ถามว่ามันมีการทะเลาะกันไหมแม่หมอคิดว่าไม่ค่อยได้ทะเลาะกันเหมือนกับคู่อื่นๆสักเท่าไหร่นะในคู่ของคุณนะคะ มันพยายามที่จะแบบเข้าใจว่าเออเขาทำงานเขาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาแบบมันจะไม่มีเรื่องที่จะแบบว่าจะเก็บมางอนกันโดยไร้สาเหตุประมาณนั้นนะคะค่อนข้างที่จะมีเหตุผลในระดับหนึ่งเลย ทีนี้ขอดูหน่อยว่าในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและคนคุยของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย The Hangman ขึ้นมานะคะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยมีคุณ อ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า มันจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกว่า โอ้ยมันไม่ค่อยได้สนใจกันเลย ไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะไรแบบนี้ อาจจะมีงองแงงงแงกันบ้าง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ เพราะดูจากทรงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรืออะไรขนาดนั้น เขาก็อาจจะมีคำตอบประมาณว่าช่วงนี้งานหนักมากเลย ขออยู่เฉยๆก่อน อาจจะแบบไม่ค่อยได้สนใจนะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ หรือแบบขอสเปซในระดับหนึ่งว่า เพราะว่าหนึ่งไม้มันขึ้นนะ การงานของเขาอาจจะสะพัดในช่วงนี้หรือยุ่งมากๆในระดับหนึ่งมันเลยทำให้แบบคุณและเขาไม่ค่อยได้คุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง The Hierophant ขึ้นดูเหมือนว่าคุณเองก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเขาก็อาจจะแบบมีคำพูดที่ตายตัวแล้วว่างานโว้ยทำงานอยู่โน่ทำงานนะจ๊ะ เออ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าคนคุยของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา มานะคะ เอาคุณก่อน ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ด้วยความที่คุณน่ะให้เขาเป็นคิงคัพ ซึ่งหมายความว่า โอ้ เขาเป็นคนที่แบบอ่อนน้อม อ่อนนุ่ม คือแบบ โอ๊ย สามีในฝัน อะไรประมาณนี้ หรือแบบภรรยาในชีวิต อะไรแบบนี้นะคะ เลยทำให้แบบว่าคุณค่อนข้างที่จะติดคนคนนี้มาก แต่ด้วยความที่เขาเป็นคิงวาน คุณอาจจะมองเขาในภาพลักษณ์ที่แบบเป็นคนอบอุ่นจริง แต่ว่างานหนักมากเลยแก เขาแทบไม่สนใจฉันเลย อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในแต่ละวันคุณก็ทำได้แค่แบบว่า โอ๊ย เมื่อไหร่จะตอบแชทนะ เมื่อไหร่จะส่งแชทมา อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แม่หมอคิดว่าเขาไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าคุณจะไปงงแงหรืองงแงกับเขา เขาอาจจะมีคำพูดอยู่ตลอดเวลาว่า เออ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ อย่าแบบ อย่าแบบอยู่ดีๆก็ประสาทแดกไปโพสต์หน้าวอว่า ปากก็พูดว่าไม่เป็นไร แต่สุดท้ายก็ไปโพสต์หน้าวอว่าแบบไม่โอเคอะไรแบบนี้ คือห้ามเป็นแบบนั้น เพราะถ้าเป็นปุ๊บเขาไม่โอเคอะไรประมาณนี้ เขาก็จะมีคำพูดประมาณนี้กับคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและคนและเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางจริงๆแหละ เขาอาจจะทำงานเป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ซึ่งแม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็แบบน่าจะเป็นอย่างนี้มาในระยะหนึ่งแล้ว เขาก็บอก เขาก็ชอบแบบไปตรงนู้นนะ ไปตรงนี้นะ หรือถ้าบางคนแบบอยู่ด้วยกันคุณก็อาจจะเห็นว่าเขาออกจากบ้านบ่อยมาก เดี๋ยวก็แบบไปหนู เดี๋ยวก็ไปนี่ ดูกิจกรรมกิจกรรม activity ในชีวิตเขาดูเยอะมาก จนทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ ถามว่ากลัวไหม มันก็กลัวสี่ไม้ มันก็ reverse เพราะแบบมันรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เลย แต่ก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าคุณก็รู้ดีว่าถ้าคุณน่ะไปงองแงงองแงงกับเขามากจนเกินไป อาจจะทำให้แบบเขาเลือกที่จะหายไปจากชีวิตคุณแบบถาวรเลยก็ได้ เลยทำให้คุณเลือกที่จะแบบอ่ะจำเป็นที่จะต้องมีเหตุผลในระดับหนึ่งเลยแหละนะอ่ะขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มเอ่อเอาคำความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ เอาคำแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนตุลาคมนะคะ ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะให้สเปซกันหนักหน่วงมากๆ คือเดือนเนี้ยเออแทบจะแบบไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเลยแหละ เขาอยากไปทำอะไรคุณก็จะปล่อยให้เขาทำ คุณอยากทำนู่นเขาก็จะปล่อยให้คุณไป ถามถามว่ามันได้มีการพูดคุยไหม คิดว่าได้มีการพูดคุยและค่อนข้างที่จะให้อิสระซึ่งกันและกันหนักมากๆไปจนถึงเดือนหน้าเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแต่อย่างใด มีแค่เรื่องงานกับเรื่องเงินที่ดูเป็นปัญหาหลักในตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็เอ่ออย่างงองแงนะคะ <laughs> ไม่อยากให้ค่อยไม่ค่อยอยากให้งองแงสักเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทะเลาะกันหนักเนาะอ่ะ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณคะอ่ะ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณเอ่ยอ่า The Lady นะคะ พูดเลยว่ามันจะมีเรื่องให้งองแงกันจริงๆแหละ คุณอาจจะแบบงองแง ผู้หญิงของคุณ แฟนของคุณ หรือฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบมีความงองแง หรือมีความติดแตก หรือว่าแบบจะเอาอย่างงู้น จะเอาอย่างนี้ ต้องแบบ อะไรประมาณนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น นี่การเก็บเกี่ยวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอ่ะแม่หมอมองอย่างนี้นะว่าถ้าสมมุติคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้มันจะจำเป็นที่จะต้องรีบเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกัน เพราะไม่รู้จริงๆว่ารอบหน้าจะได้เจอกันเมื่อไหร่จะได้เจอกันเร็วไหมแล้วแบบจะได้แบบพูดคุยกันได้นานแบบนี้หรือเปล่าคุณเลยจำเป็นที่จะต้องรีบเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆณช่วงเวลานั้นๆเอาไว้นะคะอ่ะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ trust นะคะเนี่ยความเชื่อใจคุณเชื่อใจเขาหนักมากเลย หรือเขาก็เชื่อใจคุณเหมือนกันเนาะอีกใบหนึ่งขึ้นเป็น reconciliation นะคะ บางคนมีการกลับมาคุยกับคนเก่าๆนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ <laughs> ก็ดีแล้วที่คุณได้กลับมาคุยกันเก่าๆ แต่ถ้าบางคนคุยกันมานานแล้วมันมีเกณฑ์ว่ามีจะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามามีผลในช่วงนี้ด้วยก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อีกใบขึ้นเป็น engagement นะคะ เรื่องของคำมั่นสัญญาเรื่องที่แบบว่าเราจะไม่ทำอย่างงู้นเราจะไม่ทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้เนาะก็อยู่ที่ว่าแต่ละคู่สัญญาอะไรกันเอาไว้ หรือมีคำพูดอะไรซึ่งกันและกันเอาไว้นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ เมถุนค่ะ ธาตุดินเนอะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ราศีกันนะจ๊ะ โอเค เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ มาค่ะ คนมีคู่ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาพูดเลยว่าเงียบในระดับเงินเงียบจนรู้สึกว่าโอ้โหนี่มีแฟนหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้ยโอ้โหมีแฟนก็เหมือนไม่มีเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะไรประมาณนี้คุณอาจจะรู้สึกมีความน้อยอกน้อยใจแต่ก็เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียวคือพยายามที่จะแบบไม่งงแงงไม่เงื้องาไม่แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แสดงอารมณ์ที่แบบว่าฉันต้องการเธอขนาดนั้นฉันต้องการเธอตัวติดกันเป็นตังเมอะไรขนาดนี้คือคุณจะไม่ไม่เป็นขนาดนั้นนะคะดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะแบบ อืมเข้าใจอะว่าเขาต้องทำงานของเขาเพราะเขาขึ้นเป็นคิงไม้เนอะดูเหมือนว่าแบบเออถึงแม้ว่าแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดไหมหรือแบบคุณอาจจะน้อยใจถึงขนาดที่แบบอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้เลยซะด้วยซ้ำแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นมันก็แบบคุณก็ไม่ได้ทำจริงๆอะเก็ตปะคุณก็แค่แบบเออมีงองแงมีงองแงมีงองง้ามากอะไรขนาดนั้นบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบไปจากความสัมพันธ์นี้เลยจังแบบขนาดนั้นอะ อ่ะขอดูหน่อยว่า ในเดือนตุลาคมนะคะความสัมพันธ์ของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรเอ่ย ในเดือนตุลาคมนะคะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วดูเหมือนว่าเขาก็ยังคงจะหนักหน่วงเรื่องงานนะแต่แม่หมอคิดว่าเขาจะเริ่มใส่ใจคุณมากขึ้นอ่ะอย่างน้อยมันจะเริ่มมีการได้พูดคุยมีการได้ปรับความเข้าใจกันอะไรอะไรที่มันได้พูดคุยกันเนี่ยมันจะเริ่มทำให้ความเข้าใจระหว่างคุณกับเขาเข้าใจกันได้มากง่ายมากขึ้นแต่ว่าแต่ว่าเขาอาจจะเป็นได้แค่แป๊บเดียวอะแล้วเขาก็อาจจะหายไปอีกอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น อืมเขาจะหนักเรื่องงานจริงๆอ่ะเขาจะไปทำงานจริงๆอ่ะเขาขึ้นเป็นคิงไม้จริงๆเพราะว่าแบบแม่หมอคิดว่าเขาอาจจะแบบพยายาม balance เรื่องของงานเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวไว้ในจุดที่พอดิบพอดีไม่อะไรแบบนี้แล้วแบบมันแล้วมันก็กลายเป็นว่าการที่เขา balance เรื่องความรักให้มันพอดีสำหรับเขาแต่มันกลับน้อยไปสำหรับคุณแล้วแบบมันอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วก็มีการงองแงงงึงงากันเกิดขึ้นก็ ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะคะไพ่ไม่ได้ขึ้นว่ามันจะร้ายแรงถึงขั้นที่จะเลิกลากันเนาะทีนี้ขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา โอ้ เอาใครก่อนดีรอบนี้ <laughs> อ่ะขอคุณก่อนละกันนะคะถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณเลยคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเลยหลายๆครั้งคุณต้องเป็นคนที่พยายามเข้าไปในความสัมพันธ์เข้าไปเพื่อพูดคุยกับเขาชวนเขาคุยดูแลเขาปฏิบัติเขาอะไรแบบเนี้ยแต่แบบเหมือนหลายๆครั้งคุณไม่ได้รับอะไรจากเขาคืนเลยมันก็มีความน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นเนาะทีนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแม่หมอคิดว่าเขาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกนิ่งๆกับเรื่องความรักมากๆเพราะว่าเรื่องของงานเรื่องของเงินมันต้องมาก่อนอะไรแบบนั้นจริงๆเขาเขาแบบมีความเป็นเจ็ดถ้วย reverse อะคือเขาพยายามมองว่าเขาก็เหมือนเดิมนะเขาอาจจะแค่แบบอาจจะมีการบอกไว้แล้วหรือเปล่าว่าช่วงนี้อาจจะหนักเรื่องงานเรื่องเงินหน่อยอาจจะไม่ค่อยจะสนใจคุณหรือบางคนคือเขาแทบไม่ได้สนใจเลยจริงๆว่าคุณรู้สึกยังไงอ้าวงอนอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะคะว่าคุณงอนอยู่อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะคะดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องให้ต้องแบบงอนกันจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของแฟนเก่าเข้ามาด้วยหรือคุณอาจจะแบบหรือมันจะเริ่มมีบางคนในความสัมพันธ์ที่เริ่มรู้สึกว่ากับคนเก่ามันไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยว่ะกลับไปหาคนเก่าดีไหมนะหรือไม่ก็แบบโอ้โห มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยเริ่มมีการแบบเปรียบเทียบระหว่างคนใหม่กับคนเก่าอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่ามันถึงขั้นที่จะแบบบอกเลิกด้วยเหตุผลแค่นี้ไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เริ่มมีความคิดว่าอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้ไหมมันก็มีเหมือนกันนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าเอาคำของคุณและคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ เอาคำของคุณและเขาขึ้นเป็นแปดถ้วยมันมีมันมีความคิดจริงๆแหละว่าอยากจะไปจากความสัมพันธ์เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วถามว่าได้ไปไหมก็อาจจะยังเป็นแค่ของความคิดอยู่อาจจะต้องรอดูไปถึงเดือนหน้านะว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงไหมแม่หมอคิดว่าในในสิ้นเดือนตุลาคมยังพอประคองได้อยู่แต่ก็ ระหองระแหงอะมันดูระหองระแหงในระดับหนึ่งแหละเพราะฉะนั้นก็ อืมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะให้เตรียมใจเหรอก็คงไม่ใช่นะคะยังไงก็อยากให้คุยกันแบบเบาๆหรือแบบคุยกันด้วยเหตุผลก่อนจะดีกว่านะอ่ะขอดูหน่อยค่ะ Romance Angel ไม่ใช่ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณ เนี่ย The Locket นะคะ มันแบบมีความคิดถึงที่แบบคิดถึงเรื่องเก่าๆ คิดถึงอดีตที่มันเคยดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ อีกใบขึ้นเป็น The Ring นะคะ เนี่ย อารมณ์แบบคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ว่าเขาจะสนใจเรา เขาจะดูแลเราอะไรแบบเนี้ย มันดูเป็นแค่ลมปากไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ หรือคำมั่นสัญญาของเขามันแบบไม่สามารถเป็นจริงได้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะอ่ะ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะ Very soon นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้ <laughs> อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น Express Your Love เนี่ยไพ่เขาขึ้นมาเพื่อบอกว่าถ้ามีอะไรอึดอัดใจพูดกันตรงๆไปเลยนะ บอกไปเลยว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ อย่าแบบเก็บมาแล้วตูมทีเดียวไม่ได้นะ อีกใบขึ้นเป็น Chemistry นะคะ เนี่ยด้วยความที่คุณกับเขาเคมีมันตรงกันมากๆเลยอาจจะทำให้เขาแบบ ละเลยคุณในช่วงนี้หรือเปล่า อาจจะอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้อ่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะ ได้แก่ พิจิกนะคะ กุมและก็ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีอื่นแม่หมอไม่รู้นะคะ แต่กุมกับพิจิกเนี่ยเรื่องความติสต์ขอให้บอกเลย กุมอาจจะยังติสต์น้อยกว่าพิจิกซะด้วยซ้ำนะ เพราะว่าพิจิกในช่วงนี้เขาจะมีอารมณ์ที่แบบขึ้นขึ้นลงลงในระดับหนึ่งแต่มันเป็นอารมณ์แบบไม่ได้ขึ้นแล้วมันจะไปเหวี่ยงใส่ใครเขาอะมันจะเป็นแค่แบบว่าขึ้นขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ลง หรือแบบจะเป็นช่วงที่แบบเออติสต์อยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม ราศีอื่นแม่หมอไม่รู้แต่ราศีตัวเองนี่คือแบบจี๊ดจ๊าดมากนะคะ เรื่องความติสต์นี่ขอให้บอก <laughs> คือแบบอยู่ดีๆแม่หมอก็โดนคนคุยเทโดยที่แบบว่า เออเชื่อแล้วว่าติสต์ทั้งๆที่แบบ ฮะ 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 <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ยนะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ ในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สามดาบ reverse และไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นแหละนะคะ และค่อนข้างที่จะนิ่งในระดับหนึ่งไม่ซีเรียสไม่เก็บกดไม่เอาไปร้องไห้เหมือนเมื่อก่อนแหละ มีความเป็นเก้าเหรียญคือค่อนข้างที่จะ move on ได้ในระดับหนึ่งอยากได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วแต่ถามว่าพอได้ไปแบบถึงขนาดที่จะแบบไปหาคนใหม่ๆเลยไหมก็คิดว่ายังนะคะ ยังรอดูสถานการณ์อยู่ มีคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็รอดูก่อนว่ามันจะโอเคไหมมันจะไปรอดหรือเปล่าเป็นอารมณ์แบบไม่พลาดที่จะคว้าโอกาสดีๆไว้ แต่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะอะไรประมาณนั้นนะขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและคนเก่าแฟนเก่าจะเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคุณและคนเก่าแฟนเก่าในเดือนตุลาคมนะ ดูเหมือนว่ามันก็มีให้คิดถึงบ้างอะไรบ้าง แต่ก็คงไม่ถึงขั้นที่จะกลับมา ไม่อยากเอาตัวเองลงไปยุ่งกับความสัมพันธ์เก่าๆที่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันจบลงแล้วขนาดนั้นอะนะคะ มีคิดถึงบ้างมีอะไรบ้างแต่ตัดสินใจแล้วว่าจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็จะตัดสินใจแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่กลับไปอะไรประมาณนี้เนาะขอดูหน่อยค่ะคนเก่าแฟนเก่าของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา อ่ะเอาที่คุณก่อนแม่หมอคิดว่าคุณนิ่งในระดับหนึ่งแล้วถามว่ากลับไปคุยกับเขาได้ไหมก็คุยได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่คุยเลยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะมันไม่ได้ถือในจุดที่แบบจะเก็บไปร้องห่มร้องไห้แล้วแต่มันค่อนข้างที่จะรับความจริงได้ในระดับหนึ่งและรู้สึกว่าเออถ้ามันไม่จำเป็นต้องคุยจริงๆก็ไม่ต้องคุยหรอกอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะทีนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาค่อนข้างที่จะสองจิตสองใจเหมือนเขาไม่ได้คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงจริงๆอ่ะแล้วแบบพอมันจบลงปุ๊บมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังหรือเขาค่อนข้างที่จะเสียใจในระดับหนึ่งเลยแหละแต่อาจจะยังแสดงออกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ขนาดนั้นเนาะทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอ่ย The Temperance Reverse นะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะยากที่จะกลับมา reunion นะ มันยากมากๆ แต่สองเหรียญมันยังขึ้นอยู่ คืออาจจะมีบ้างที่จะได้กลับมาคุยกัน แต่ก็คงไม่ได้สม่ำเสมอขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งเจ็ดดาบ reverse ซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องคุยเลย น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า ไม่ต้องมาพบเจอกันเลย น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะ เอาคำของคุณและเขานะ ขึ้นเป็น Queen เหรียญ reverse ดูเหมือนว่ามันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่อยากกลับเข้ามาแต่อีกคนตั้งดาบใส่แล้วนะคะ ไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วจ้าไม่ต้องเดินเข้ามา ถามว่าเขาจะเดินจะมีคนกลับเข้ามาไหมแม่หมอคิดว่ามันเป็นเรื่องของวงกงกรรมกงเกวียนอะยังต้องได้การยังต้องมีการได้พูดคุยกันได้มีการกลับกันเข้ามาแน่นอนแต่คุณจะไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะอ่ะ Oracle อยากบอกอะไรคะ นี่ The Witch นะคะ เห็นอันนี้ไหมฉันพร้อมที่จะฆ่าเธอ ฉันพร้อมที่จะเฆี่ยนเธอหนักมากเลยนะคะ อารมณ์ประมาณว่าลองเข้ามาสิจ้า ฉันมีเฆี่ยน ฉันเฆี่ยนนะจ๊ะ อารมณ์แบบคุณคงจะแบบต้อนรับขับสู้เขาอย่างรุนแรงในระดับหนึ่งเลยนะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็นเนี่ย The Clock Tower นะคะ อารมณ์แบบระเบิดเวลาที่แบบมันจบก็คือจบแล้ว แล้วมันหมดเวลาของเธอแล้วอะไรแบบนั้นนะอ่ะ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะ Free yourself นะคะ คุณปล่อยตัวเองละคุณปล่อยตัวเองไปกับความสัมพันธ์นี้แล้วเนาะ codependency คือเรื่องที่ยังแบบอาจจะยังมีเรื่องที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่ถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่เอาแล้วเหมือนกันเนาะ อีกใบขึ้นเป็น this could be the one เหมือนมันเป็นในลักษณะที่แบบคุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับเขา แต่คุณเลือกที่จะไม่เอาเขาแล้ว คือปล่อยเขาไปแล้ว คุณก็อาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคุณยังยึดติดอยู่กับคนคนนี้ แต่คุณก็ ยอมรับความจริงแต่ก็เลือกที่จะไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ราศีตุลจ้า ราศีกันย์และก็ ราศีพิจิกนะคะ โอเค เรื่องการตัดสินใจนี่ให้ยกให้พิจิกเลยนะคะ ตัดสินใจยังไงคือเอาแบบนั้นเอาเลยแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ไม่มานั่งลังเลหรือโลเลทีหลังด้วยเนาะโอเค จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเมถุนวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ